อ่าครับผมก็ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าก็จากที่ผมได้ลงทุนไปเมื่อวานนะครับ อ่าลงทุนไปเมื่อวานประมาณ เกือบเกือบสี่ร้อยบาทนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาถอนเลยนะครับ เมื่อวานผมได้แนะนำเพื่อนไปด้วยนะครับ แนะนำเพื่อนให้ไปลงทุนนะครับ ก็ได้จาก เพื่อนที่เขาเชิญเออ เพื่อนจากที่ผมเชิญนะครับ เขาก็ได้ลงทุนไปก็ลงทุนไป ตัวสูงเลยครับ ลงทุนไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตกอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ นะ ผมก็ได้จากค่าแนะนำนะครับ มาก็ถอนได้เหมือนกันนะครับ ก็ผมจะถอนทั้งสองตัวเลยวันนี้นะครับ ก็จะรวมเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า เดี๋ยวผมจะไปตีเป็นเงินไทยนะครับ LTC ศูนย์จุดศูนย์เก้า สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ ยังไม่ได้ตีเศษนะเนี่ย ยังไม่ได้ตีเศษนะครับผม อ่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ อ่า ยังไม่ได้ตีเศษนะครับ ก็ จริงๆแล้วผมกะว่า ให้มันได้ อ่า ศูนย์จุดห้า ทั้งสองอันเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า นะ มันก็จะได้ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ยังไม่ได้ตีเศษนะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า บวกกันก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่า ก็จะได้ หนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ด บาท ก็ผมลงทุนไป สี่ร้อย ถ้าผมถอนครั้งนี้ก็ อ่า ตีเลขกลมๆไปนะครับ ตีเลขกลมๆ ตีเลขกลมๆไปว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้เพราะว่ายังไม่ได้นับเศษนะ ถ้านับเศษก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า ผมลงทุนไป สี่ร้อย ก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ที่จะคืนทุนนะครับ แค่วันเดียวนะครับ แค่วันเดียว อ่า เราขยันเชิญเพื่อนหน่อยครับนะ ดึงเพื่อนมาช่วยกันทำนะครับ อ่า ช่วยกันลงทุนนะครับผม ก็จะได้กำไรนะครับ อ่า ก็จะได้กำไร อ่า ผมก็จะทำการถอน อ่า จากการเชิญเพื่อนก่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมว่าจะให้รอ รอให้มันถึง ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก่อนนะครับ แต่ผมจะถอนตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถอนได้วันละสามครั้งนะครับ ไม่เกินสามครั้งนะ อ่า เดี๋ยวผมจะถอนหมดเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ โอเค ถอนเลยครับ อ่า อ่า ก็จะเหลือ ศูนย์ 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 นะครับผม อ่า ถอนที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยว ผมขอรอ จะรอดีไหม หรือว่าจะถอนเลย อ่ะ ถอนไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวถอนไปเลยดีกว่า เพราะว่าผมมีกำลังขุด ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ของเพื่อนผมลงไป สามร้อย กว่าเลยนะครับ เออ ผมบอกผิดนะครับ เพื่อนผมลงไป กี่เปอร์เซ็นต์นะ ศูนย์จุดห้า เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อวานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาถอนเลยครับ ผมจะใส่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แปด นะครับแค่นี้พอนะครับ โอเคถอนเลยครับ โอเคถอนเรียบร้อยนะครับ ถอนเรียบร้อย อ่าก็จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดสี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูประวัติการถอนนะครับรวมการถอนผมถอนไปเท่าไหร่แล้วนะครับนี่ นะครับรวม รวมรวมที่ผมถอนไปนะครับ สามร้อยห้าบาทนะครับสามร้อยห้าบาท แล้วก็จากการเชิญเพื่อนรวมๆนะครับ รวมๆนะครับ เมื่อกี้สามร้อยห้าบาทนะครับบวกครับ สามร้อยสิบเอ็ดนะครับหกร้อยกว่าบาทเลยครับ นะ จากลงทุน <coughs> ครั้งแรกผมลงทุนไปสองร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ผมมาลงทุนใหม่นะครับลงทุนใหม่ที่สี่ร้อยนะครับเกือบเกือบสี่ร้อยนะครับไม่ถึงหรอกแต่ผมตีเลขกลมๆไปว่าสี่ร้อยนะครับ อ่าก็ถือว่า รวมแล้วก็หลุดทุนเลยนะครับรวมแล้วเนี่ยเพราะว่าลงครั้งแรกสองร้อย แล้วได้กำไรมา แล้วก็มาลงทุนอีกสี่ร้อยอ่ารวมแล้วที่ผมถอนวันนี้ด้วยก็รวมแล้วเป็นหกร้อยนะครับ หกร้อย ก็ถือว่าหลุดทุนนะครับหลุดทุนหมดแล้วนะครับอ่าถ้าเราเราคิดใน ทางที่อ่ารวมกันเลยนะครับคือหลุดทุนแล้วหกร้อยยังไม่ได้กำไรนะคือครั้งหน้าต่อไปก็คือกำไรเลยนะครับแต่ว่าอันนั้นคือกำไรเราตัดไปแล้วนะครับตัดไปเลยดีกว่านะเรามารวมใหม่นะครับเรามารวมใหม่ ว่า วันนี้ผม หักไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบก็เหลืออีกสองร้อยห้าสิบบาทนะครับที่ผมต้องทำกำไรให้ได้นะครับ คือทุนนะครับอีกสองร้อยห้าสิบบาทก็คือผมต้องดึงดึงทุนกลับมาให้ได้นะครับถึงจะ ได้กำไรว่ากำไรนั้นรวมแล้วได้เท่าไหร่จากที่ผมคำนวณนะครับกำไรผมต้องได้แน่นอนห้าร้อยบาทนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับตอนนี้ สิบโมงสิบเจ็ดนะครับโอเค อ่าครับผมก็ จากการเชิญเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับอ่านี่เลย นะครับ ที่ผมได้ถอนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับที่ผมได้ถอนไปนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับนี่เลย อ่าวันนี้พอดีนี่นี่ของของวันไหนนะ วันนี้วันที่หนึ่งนะเออนี่ครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับย้ำว่าสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ถอนไปก็ เยอะพอสมควรเลยนะครับ วันก่อนก็ ถอนออกไป หนึ่งพัน นะครับก็ได้ทำคลิป ไปในช่อง YouTube นะครับสมชายบิตคอยนะครับ ก็ไปไล่ดูกันได้นะครับถอนเงินออกจาก Bitkub นะครับ อ่ะต่อไปเราก็รอจากการขุดนะครับ ยังไม่เข้ามานะครับ จากการขุดกำลังขุดตรงนี้นะครับ อ่าถอนไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับอ่ายังไม่เข้าเดี๋ยว เรารอสักครู่ครับผม อ่าครับผมก็อีกตัวก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เวลาห่างกันพอสมควรนะครับ ก็อันแรกที่ผมถอนนะครับ ก็เข้ามา สิบโมงยี่สิบห้า อันที่สองเนี่ย ตอนที่ผมถอนเนี่ยห่างกันแค่ไม่กี่วินาทีเองนะครับ ก็ใช้เวลาไปหลายนาทีพอสมควร แต่ก็เข้าปกตินะครับ เว็บนี้ผมไว้ใจเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ลงทุนมา สองสาม รอบแล้วนะ อ่ะนะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ อ่าที่ผมได้ถอนไว้วันนี้ วันที่หนึ่ง ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด เออถูกแล้วนะครับ จะขำทำไม นะครับ อ่ะ เรามาดูว่ายอดเงินผมได้เท่าไหร่นะครับ สองร้อยเก้า บาทนะครับ อ่า อันนี้ก็ถอนได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะถอนนะครับ แต่ผมอยากจะให้มันครบพันนะครับ แล้วค่อยถอนทีเดียวนะครับ รอกำไรนะครับ รอกำไรก่อน <laughs> รอกำไรก่อนว่า ผมตั้งไว้ว่าต้องได้ ห้าร้อย แน่นอนกำไรตัวนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับสายลงทุนนะครับ ใครอยากลงทุนนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ เว็บนี้เปลี่ยนไลท์คอยนะครับ ถอนเป็นเงินเข้าธนาคารได้ลงทุนนะครับ คน ลงทุนแค่หลักร้อยเองนะครับผมอ่า เพื่อนผมนะครับ ลงทุนไปเกือบแปดร้อยนะครับ ถอนได้วันละร้อยยี่สิบบาทนะครับ ถอนได้ทุกวันนะครับ ร้อยยี่สิบ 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 นะครับ อ่า เป็นเวลาสิบวันนะครับ อ่า ที่จะถอนได้นะครับ ถ้าตีเลขกลมๆก็คือนะครับ สิบวัน ถ้าว่าได้วันละร้อยก็พันหนึ่งนะครับ อ่า ได้ประมาณพันสองนะครับ รวมๆแล้วนะครับ อ่า ตัดกำไรบ้าง ตัดไอ้นู่น ตัดไอ้นี่บ้างนะครับ จากการเชิญเพื่อนบ้างก็พันห้าผมว่าได้แน่นอนนะครับ อืม แต่ว่าผมยังไม่ลงทุนสูงขนาดนั้นนะครับ ผมลงทุนแค่ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังขุด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ใครที่อยากลงทุนสูงๆนะ มี อ่า กำลังทรัพย์ที่ดีนะครับ อ่า ผมก็อยากแนะนำเลยนะครับ หรือแรกๆจะลงแค่หลักร้อยก่อนก็ได้นะครับ ผมลงแค่ อ่า ร้อยสองร้อยตามเหมือนผมที่ผมลงนะครับนะ สามร้อยสี่ร้อยนะครับ ผมก็ลงแค่นี้แหละ อ่า เพื่อดูว่ากำไรมันดีไหมนะครับ อ่า ส่วนเว็บเว็บอื่นนะ ผมก็เล่นนะครับ หลายเว็บเลย มีเยอะนะครับ อ่า อันนี้จะเป็น Litecoin นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Dogecoin ตัวนี้จะเป็น Dogecoin นะครับ เว็บนี้ผมก็ขุด Dogecoin ห้าวันผมถอนทีหนึ่งนะครับ อ่า ห้าวันก็ห้าร้อยสี่สิบ Dogecoin นะครับ ตัวนี้ขั้นต่ำถอนอยู่ที่ อ่า สามสิบ Dogecoin นะครับ ก็ใกล้จะได้ถอนแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้ คอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม